ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะ อย่าลืมพบกับเกม Far Cry 3 ต่อนะผม ทำไมตรงนี้มันดงกัญชาเยอะจังวะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู quest นั้นกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปส่องก่อน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเช็คให้แน่ใจก่อน โอเค พวกเราเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โหโดดมาได้ยังไงวะเนี่ย อี ว่าไงเพื่อน เอาเกิดอะไรขึ้น
Pirates attack Hoyt's drug fields. They have rigged bombs.
อือฮึ
V disarms them. Okay.
โอเคได้เลยเพื่อน
You ready?
เริ่มเลยเว้ย จัดไป
Blitzkrieg!
เอา
Seriously?
อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> จู่ๆก็ตะโกนเฉย ไปตามมัน แต่ก็ไม่วายที่จะห่วงเก็บของ <laughs> โอเคไป ไหน แคมป์ด้านหน้าพึบเลยนะ ผมว่า ยังไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย มาละ ผมเห็นละ เห็นปะไม่เห็นนะ ไม่น่าจะมี
There's been a fight.
โอ้โห ไอ้นั่นบุกไปละ วางเบิด หลัง อุ้ยปาระเบิดมา เอ้ยเพื่อน โอเค ระวัง ระวังด้วยเพื่อน ไฟจะไหม้ ออกไป <laughs> ลงไป อุ้ย โดนระเบิดไฟ โอ้ ยิงเพื่อนตัวเองอีก โทษทีเพื่อน ตอนนี้ไฟกำลังจะไหม้เพื่อน จัดการเลยเพื่อน เออ ยังไงเพื่อน ฮะ อ๋อย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไฟไหม้ป่าหมดแล้วเพื่อน ออกมา ไอ้นั่นก็ไปยืนอยู่ในป่าเลย เออ มาเด้ ออกมาดิเพื่อน ออกมา ด้านหน้าพึบเลย ไหนวะ ไม่ยอมโผล่มาแฮะ ต้องวิ่งเข้าไปเองมั้ง เอ้า ทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วเพื่อน จัดการไปเพื่อน อย่าคุ้มกันให้ ตรงไหนบ้างไม่รู้นะ ยังไงเพื่อน หนี แค่นี้มันก็ไหม้หมดป่าแล้วเพื่อนเลย ไปข้างบน
Time is not on our side.
ยังไงยังไงฮะ ข้างบนข้างบนข้างบน ไม่ตายเหรอ โอเคสวย <laughs> จัดการเลยเพื่อน ไหนวะ ไม่มีปัญหาระเบิดไฟนำร่องไปอุ้ยระเบิดไอ้นี่น้อยลูกกลมไม่เอา ระเบิดไฟเผาป่าไปก่อน เผาไปเผาไป <laughs> เผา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 กันไปด้วย เผากันไปด้วยเผากันไปด้วย ตายยากเหลือเกินนะเพื่อนนะ ไหนวะไหนวะ มามามา ข้างบนข้างบน ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง ลองไฟเยอะไฟเยอะกันใหญ่เลยนะเพื่อน ยังไงจะไปยังไงอะจะมาไงอะฮะ อ๋อล็อกข้างมาฉลาด มีไม่ระเบิดไว้ตรงนั้น โอ้ รถป้อมปืนมา เอาผ่าไฟมาเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ผ่าดงไฟมาเลย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ตอนนี้เราเผากันไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไป เร็วดิเพื่อนทับดิ เพื่อนไม่ยอมเคมไม่ยอมทำอะไรเลย ไหนวะ มองไม่เห็นเว้ยเฮ้ย มาดิยิงมายิงมาจะได้เห็น sniper โอเค ผมเจอละ ล่วง ไป คุยใครวะนะ <laughs> ไปดินำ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  จะหมอบทำไมโหมาสักขนาดนี้ ไหนไหนขอจับหน่อยดิตัวมีอะไรบ้าง มีตังค์อยู่8 บาท <laughs> ไป let's go let's go เผากันเผากัน โอ้ป้อมปืน โอเคเรียบร้อย เผากันเผากัน โอ้ยด้านในด้านในไหนวะ โอเคเรียบร้อย จัดการเลยเพื่อน เดี๋ยวเราเผากันให้ลูกเกี้ยงไม่เอา เผากันให้เผากันให้ อึ๊บ ปาไป มันมาแล้วมันมาแล้ว ไหนวะ ไหนวะ โอ้ เข้าเยอะเว้ยมาเยอะเว้ย เผากันเผากันลูกเกี้ยงเงี้ยไม่เอาลูกเกี้ยง เผาก่อนเผาก่อน โอ้พี่ใหญ่มาพี่ใหญ่มา แย่ละ เฮ้ยพี่ใหญ่มาว่ะ โอเคสวย ไอ้นี่เข้ามาอีก ตายยัง โหพี่ใหญ่มา โหพี่ฮอมาอีก ไหนวะ โอ้โห พี่ฮอพี่ฮอใจเย็นพี่ แป๊บนึง นี่ไงจบไหม ล่วง ยังไม่จบแค่นี้เหรอไหนวะเฮ้ย โอเคสวย โอ้ย จบยัง น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง เรียบร้อย
Wunderbar. <laughs> I will tell Hoyt that you work with me. It should grease the wheels, yeah?
โคตรมัน
I still need the roll sheet.
Yeah, back to that. I had a flash of where it might be. By an abandoned mining colony in the gorge.
Okay, I'll check it out.
โอเคไปออกจากที่นี่ดี กว่า
Be sure to take a picture of the guilty ones.
อันนี้ก็บ้าเหลือเกิน เรียบร้อย บอกเลยว่าโคตรมันครับผม ได้เวลาเก็บตังค์ของไอ้พวกนี้ได้ฮะ <laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้ละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปลุยต่อเลยดีกว่านะผม ก็เดี๋ยวเราต้องไปลุยในส่วนของตรง ไหนว่า มันจะเป็นอ้อนี่ตรงนี้เควสในเรื่องโอเคจัดไป มา เดี๋ยวขอขายของก่อนละกัน เราต้องขาย ปุ๊บโอ้โหได้1,000 กว่าเลยโคตรเยอะ แล้วก็จัดกระสุนมาแล้วผมเอาให้เต็ม แล้วก็มีอะไรอีกที่ต้องเอาอีกไหม กระสุนระเบิดนะผมแล้วก็ระเบิดไฟเอาไว้เผากัน <laughs> แค่นี้แหละ ไปดีกว่า บอกเลยว่ารวยมากๆ quest ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ เดินต้องเดินไปอ่ะอ๋อเนี่ยมีรถอยู่แหมถ้าเดินไปก็กระไรอยู่เด้อ <laughs> ไปขึ้นรถไป โอ้ มันไหมครับเพื่อนๆ สนุกนะ เราเข้ามาในโซนละ จะเจอแล้วเปล่าวะเนี่ยตรงนี้ มาลง โหด้านล่างนี่เหรอ
This is the place. Time to get some pics of the leaders.
ต้องไปด้านหน้านั่น โอ้โหอย่าบอกนะต้องไปแคมป์ตรงนั้น อ่ะไปก็ไปวะต้องเดินไปวะ เอาปืนไหนดีปืนนี้ดีกว่า เฮ้ยปืนนี้ไม่อย่าเพิ่งใจเย็นๆอ่ะปืนนี้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งเล่นชุดใหญ่ เหมือนตรงนี้จะมีของให้เก็บนั่นไง <laughs> ไม่ได้เลยต้องแวะ ไป ไกลไกล โอ้ หลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย สองตัวด้านหน้านู่น ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องเก็บเนาะเอ้ยต้องเก็บว่ะเดี๋ยวเอ้ยเราอัพอันนี้มาพอดีเลย เทคดาว2ใช่ปะ เออน่าสนใจ แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ยังไม่เห็นใครนะเห็นแต่แค่ด้านหน้า เอาละ พร้อมยังครับเพื่อนๆ เอ้ย เอาอะไร นี่ไง โอ้โห ทำไมไม่เป็นผลเฟลเลย ทำไมมันไม่สำเร็จผล มันควรจะผ่าน งงเลย แต่ไม่เป็นไร มันเห็นผมได้ยังไงวะ เอ้ยไม่ใช่มันทำไมมันเทคดาว2ไม่ได้วะ ไม่แน่ใจผมหยิบมีดปาไม่ทันด้วย ปาโดดไปแล้วกันผมว่ามันน่าจะมองไม่เห็นแล้วมั้ง หันไปหันไปมันไม่เห็นอีกเหรอจริงอะ ไม่เห็นจริงอะ โอเคอย่างนี้ดีกว่า ง่ายกว่า เฮ้ยปืนเดี๋ยวปืนตก เดี๋ยวเอาปืนมา เฮ้ย เดี๋ยวปืนตกไปด้านล่างนี่คือขี้เกียจลงไปเก็บเลย แบบนี้เนียนกว่า <laughs> ไปขึ้นไปขึ้นไป ค่อยๆนะครับ เหมือนค่อยๆตายไปทีละนิดอะ ตรงไหนสองตัวนะ มันจะเห็นป่าวะ ไม่รู้นะ หวังว่าจะไม่เห็น แล้วมันก็ไม่เห็นจริงๆ
Okay, buddy, go ahead.
ข้างบนตัวหนึ่ง
It's all yours. Yeah, right there.
โอ้โห
Jesus Christ.
โอเคยิงตายสองเลย ง่ายดี
I'm worth more than this bullshit.
มีข้างบนตัวหนึ่งนะกำลังลงมาด้านล่าง ไม่มีปัญหาอะไร เก็บคาบันไดเลยแล้วกันเสียเวลา ปะไม่เก็บแล้วครับผมไม่เก็บแล้วของ เสียเวลาเพื่อนๆเพื่อนๆคงคิดว่ามันเสียเวลาเดี๋ยวผมไม่เก็บนะฮะ เอาเนื้อเรื่องอย่างเดียว
Here's a good place to watch.
ได้ก่อด้วย มีตังค์ด้วยไว้ตรงนี้ โอเคไปต่อ ทางไหนนี้มีอะไรปะวะ อ่ะฮะ ทำไมอ่ะ วิ่งไม่ได้
That's the watch.
โอ้โหห้ามวิ่งครับเพื่อนๆอะไรวะเนี่ย ค่อยๆไปแล้วกัน ไม่ได้ครับ ผมรู้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องทำอะไรทักอย่างหนึ่ง
That's the watch.
ให้เราถ่ายรูปก่อนใช่ไหม ให้ถ่ายรูปเลยวะ เอาให้เราดูตรงสะพานเนี่ยฮะ อ๋อ โอเคถ่ายรูปถ่ายรูป
That's the roll sheet.
เรียบร้อยนะ
Gotta get my hands on it.
โอเค
Gotta find something to blow that truck so he can't get away.
ปะ ในเวลา50 วิเหรอ เอ้ยเดี๋ยว
Man, shit, they're leaving. I gotta stop them.
อย่างนี้ได้ป่าวะจะเฟลป่าวะ เอาสิเอาสิมาดิ เอาสิ ทันป่าวะ ทันป่าวะ ปล่อยมัน เอาละ เรียบร้อยตรงนี้ไป เอาสิมา ยังไงครับยังไงครับ มาเลยเพื่อนยังไง โอ้โหไฟไหม้นี่เนี่ยตรงนี้ ยังไงครับยังไงครับ อึ๊บ อึ๊บโอเคเอาเฮ้ยตกน้ำ เอื้อโอ้โห <laughs> มันยิงตกเชือกเลย โคตรโหด โหดจริงๆนะพวกเองเนี่ย
Gotta get my hands on it.
ต้องมายิงใหม่อีกโอ้โห ชีวิต
Gotta find something to blow that truck so he can't get away.
โอเครอช็อตสวยๆยังไงต่อ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยรออะไร เอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหเสียดาย เอาละ เร็วๆไป โอเคสวย <laughs> เรียบร้อยตรงนี้เอาเฮ้ยเรียบร้อยก็แย่แล้ว ระวังด้วยระวังด้วย โอ้โอ้อย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนๆ ใจเย็นนะเพื่อนๆนะ เฮ้ยตรงนี้มันไฟไหม้นี่หว่า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ยไฟไหม้ไม่หยุดเลย โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
My hands on it.
เหมือนเราต้องถ่ายรูปมันไว้อะ
Gotta find something to blow that truck so he can't get away.
โอเค อ่ะยังไงต่อ จะเฟลป่ะถ้าเราเล่นอย่างเงี้ย เราต้องเข้าไปจัดการมัน ไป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  ภายในเวลา
Shit, they're leaving. I gotta stop them.
ภายเวลาที่กำหนดใช่ไหม โอ้โห อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนขอร้อง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไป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  โอ้โหตรงนี้ไฟไหม้ เอาไงดีวะ ไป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  โอ้ยไม่ได้วะ ผมคิดว่าผมไม่ต้องรีบหรอกนะผมว่าไม่ต้องรีบ ผมว่าผมไม่ต้องรีบหรอกนะผมว่า มาให้เรียบร้อยนะเอาเฮ้ย เดี๋ยวจะออกกล้อง เอ้ยกดอะไรเนี่ย โอเค ตอนไหนมา เอาเฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ
Gotta stop them. Man.
โอเค เรียบร้อยตรงนี้ไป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  ค่อยๆไปผมว่าค่อยๆไปทีละนิด มาตีมาตี ใครยิงปาปิโดมาวะ เอาไม่ตายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ตายเฉยใครเขายิงมาวะ ไอตัวยิงตัวไหนตัวแสบ มาเนี่ยสไนส่องเลย ลองทีละนิดละหน่อย เพื่อความปลอดภัย นี่ไงนี่ไง บนสะพานนะ นี่ไงนี่ไง ตรงไหนอีกมีตรงไหนอีก มีตรงไหนอีก ค่อยๆแย้มๆไป อ๋อนี่ไง ไม่ตาย ตรงไหนอีกวะ มันต้องมีอีกครับผมมันไม่ดีแค่นี้หรอก เชื่อผม มันมีตัวยิงบอมอยู่เนี่ย ผมหาอยู่เนี่ย ไม่มีแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีจะได้ไปแบบสะดวกสะดวก เดี๋ยวนะ เราจะไปทางไหนได้บ้างวะถ้าไม่ใช่ทางนี้ นั่นน่ะสิ ไปผมรู้ละ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ไปค่อยๆไปค่อยๆไป เราต้องไปทางนู้นเนาะ ไป ข้างบนข้างบน เรียบร้อยอย่ามาอีกอย่ามาอีก เรียบร้อยตรงนี้ ด้านในอีกพึบเลยใช่ไหมอ๋อไม่มี มีตังค์ให้เก็บนะฮะ <laughs> ชีวิตติดตังค์ ลุงนี้ผมไม่ต้องรีบก็ได้ผมเร่งตัวเองไปเองนะเนี่ยจริงๆ อ้าวตรงไหนวะ ข้างล่างไม่มี สวัสดีเพื่อน ไม่ตายเว้ยเฮ้ย ตายยากจริงนะมึง ไปขึ้นข้างบนข้างบน ตรงไหนวะ เอ้า ทั้งนั้นระเบิดตายทั้งนั้น อึ๊บไป ทางนี้น่าจะเป็นทางที่ถูกต้อง โย่เรียบ ฮะ ยังมีไว้เฮ้ยข้างในข้างใน เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เอาละเสร็จฉันละได้ชุดก่อนแล้ว พวกนี้ไม่มีอะไร ไปด้านหน้าจะมาไหม ยังมาอีกนะ โอ้โอ้ จะมีชุดใหญ่มาวะเนี่ย ไม่น่าจะมีนะ เอาละรีโหลดก่อนเข้าไป เยี่ยมเลยกระสุน ของไป โดดไป ทางไหนนี้ไม่มีน่าจะมีมั้ง ปากกินข้างบนข้างบนข้างบนมีแน่ๆ ตรงไหนวะ เห็นมันอยู่ด้านในนะ ข้างในไม่มีไว้ด้านหลัง เรียบร้อย โอเค โอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนโอ้โหเกือบละ เอาละถึงตัวละ มาเนี่ยเฮ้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 ย เร็วเร็วเร็วเข้าขอ เรียบร้อย
This doesn't look good. I've got to get out of here.
มากันเยอะป่ะ เอาไงดีวะ หน้าหลังเลย โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็นใจเย็น อุ้ย โอเค ใครมันยิงปาบิโดมาวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคน โอ้โห มาละ แหมมาเนี่ยโดนซะ อุ้ย โดนยิงอัดหน้า อะไรเนี่ย เต็มเต็ม มาบุกใหม่เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหโดนยิงอัดหน้าเต็มๆเลยครับเมื่อกี้นี้ผมบอกเลย งานหยาบสุดๆ แต่ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยว มา เอ้าสวัสดีขึ้นมาพึบเลยนะเพื่อน ใจเย็นๆค่อยๆมาไหนวะ ไอตัวแสบ ไอพวกตัวแสบทั้งหลาย ในนี้มีของใช่ไหม ขอตั้งคืนแล้วกัน เอามาเนี่ยกระสุนด้วย ไป ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ ไป ข้างบนนะผม พึบพับแน่ๆ เอาละเดี๋ยวเวลาตั้งหลัก โอเคอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าเกาะหมด แหน่เข้า cover ไวจริงนะเพื่อน มาเนี่ย ข้างหน้าครับผมข้างหน้ามีอีกไม่ต้องห่วง มาละ
This doesn't look good. I've got to get out of here.
ข้างหน้าข้างหลังเลย โอ้อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห ไหนวะตรงไหนวะ ไอ้บอมไอ้บอมบอม อย่าพึ่งดิโอเค เอาละ โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห อุ้ยดูมันยิงโคตรแม่น เดี๋ยวโอ้โห ผมลืมผมเล่นเพลินไปหน่อยลืมอัดคลิปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หลังเข้าอีกโอ้โหไหนวะ มาไงวะเนี่ย โหยิงไม่ตายเว้ยเฮ้ย มันต้อง Barrett ว่ะ เดี๋ยว มาอีกโอ้โหตรงนั้นมาอีก มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้ยไฟไหม้เดี๋ยวโอ้โห อยู่ใกล้พื้นที่ไฟไปหน่อย ไฟลาม โอ้ยเดี๋ยว มา อะไรยิงอะไรกันเนี่ยฮะ ยิงกันเพลินเลยนะเพื่อน แต่ละคน ไอ้นั่นก็ยิง มันยิงไม่โดนได้ไงวะ ระยะมันไม่ได้ยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ยตก เดี๋ยวเกือบตกเขา <laughs> โอเคด้านล่างโอเคบินไป ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> โอเคตรงนี้ปั๊บเขาให้ดึงล่ม มาถึงรถแล้ว เฮ้ยต้นไม้ ลงจอดแบบนิ่มๆดิ สวย โอ้ย เกือบตาย เฮ้ย หนีรอดได้เกือบไปแล้วแต่ตายหลายรอบอยู่นะ <laughs> เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับและเจอกัน นะ